สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ AH AutoGarage วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสุดๆสำหรับสายการบินทหารและแฟนๆเครื่องบินรบเพราะเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบิน สองพันยี่สิบหก Alpha Jet A รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าจะคุ้มค่าหรือไม่สำหรับเครื่องบินโจมตีเบาและฝึกนักบินรบระดับตำนานรุ่นนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Alpha Jet A รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเสน่ห์ของโครงสร้างแบบคลาสสิกที่ถูกพัฒนามาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ เอส แต่ในเวอร์ชันใหม่นี้วิศวกรได้ปรับปรุงรูปทรงอากาศพลศาสตร์ใหม่หมด ตัวลำเครื่องได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศและทำให้บินได้เสถียรมากขึ้นในทุกระดับความเร็ว ปีกแบบ mid-wing ยังอยู่ครบแต่ปลายปีกถูกเสริมด้วยเทคโนโลยี winglet สมัยใหม่เพื่อลดการสูญเสียแรงยกเมื่อทำความเร็วสูงนอกจากนี้ในส่วนของวัสดุก็ถูกยกระดับ ใช้คอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้ตัวเครื่องทนทานต่อแรงกดดันและลดน้ำหนักรวมลงไปได้อย่างชัดเจน ระบบไฟส่องสว่างและตำแหน่งต่างๆ ถูกอัปเดตใหม่ทั้งหมดเป็น แอล อี ดี Full Spectrum ที่มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน และในด้านการพรางตัวรุ่นนี้มาพร้อมกับ coating พิเศษที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ดีกว่ารุ่นเก่า เห็นได้เลยว่าภายนอกไม่ได้เปลี่ยนแค่สวยงาม แต่ยังเสริมสมรรถนะด้านการรบจริงๆเข้าสู่ภายในห้องนักบิน สองพันยี่สิบหก Alpha Jet A ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น จากที่เคยเป็น Analog Cockpit รุ่นใหม่ได้เปลี่ยนมาใช้ Glass Cockpit แบบ Full Digital หน้าจอ Multi Function Display ความละเอียดสูงแสดงผลข้อมูลการบิน การนำทางและระบบอาวุธครบครันทำให้นักบินสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น และยังสามารถปรับแต่งอินเทอร์เฟซตามความต้องการของแต่ละภารกิจได้ เก้าอี้นักบินยังคงเป็นแบบ สอง ที่นั่งเรียงกัน ทำให้ใช้ทั้งสำหรับการฝึกและภารกิจโจมตีเบาระบบ Ejection Seat เป็นรุ่นใหม่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง รองรับการดีดตัวออกได้ในทุกระดับความเร็ว รวมถึงในกรณีฉุกเฉินที่ความสูงต่ำมาก Cockpit Canopy ถูกออกแบบให้มุมมองกว้างและลดการสะท้อนแสง ทำให้ทัศนวิสัยรอบตัวชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ในด้านเทคโนโลยีเสริม Alpha Jet A รุ่นใหม่ติดตั้งระบบ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินควบคุมอาวุธและระบบนำทางด้วยการหันศีรษะมาพร้อมกับระบบติดต่อสื่อสารแบบ Secure Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับฝูงบินและหน่วยบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ถือเป็นการอัปเกรดที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องฝึกอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่พร้อมสำหรับสนามรบสมัยใหม่ เมื่อพูดถึงสมรรถนะต้องบอกเลยว่ามีการพัฒนาไปอย่างมาก เครื่องยนต์ได้รับการอัปเกรดใหม่ ใช้รุ่น twin turbofan ที่ให้แรงขับเพิ่มขึ้นกว่าเดิมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดใกล้แมคหนึ่งและยังคงมีความเสถียรในความเร็วต่ำซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจฝึกและโจมตีภาคพื้นดิน ระยะปฏิบัติการบินถูกเพิ่มขึ้นด้วยถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่และประสิทธิภาพที่สูงขึ้น บินได้ไกลกว่า สองพันหกร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ระบบอาวุธของ Alpha Jet A ปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ธรรมดาสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ หรือ ไอ ริส ที ได้รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบความแม่นยำสูง และระเบิดนำวิถีเลเซอร์ไกด์ทำให้เครื่องบินที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเทรนเนอร์กลายเป็น Light Attack Aircraft ที่มีความสามารถรบจริงจังสามารถทำหน้าที่ทั้งในสนามรบจริง และในภารกิจสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด การบังคับควบคุมก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่น ระบบ Fly by Wire รุ่นใหม่ทำให้เครื่องบินควบคุมได้ง่าย และตอบสนองได้แม่นยำกว่ารุ่นก่อนก่อนนักบินสามารถทำ maneuver ที่ซับซ้อนได้อย่างราบรื่นเหมาะสำหรับการฝึกที่ต้องการความปลอดภัยสูง และภารกิจรบที่ต้องใช้ความคล่องตัว ในด้านราคานั้น สองพันยี่สิบหก Alpha Jet A ถูกจัดให้อยู่ในหมวดเครื่องบินโจมตีเบาและฝึกที่มีความคุ้มค่าที่สุด ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่าการซื้อเครื่องบินรบหลักอย่าง เอฟ สิบหก หรือกริเพนเกือบครึ่งหนึ่งทำให้หลายประเทศที่ต้องการเสริมขีดความสามารถกองทัพอากาศแต่มีงบประมาณจำกัดให้ความสนใจอย่างมาก และไม่ใช่เพียงค่าเครื่องราคาค่าบำรุงรักษาก็ถูกกว่ามากเพราะโครงสร้างและระบบที่ไม่ซับซ้อนเกินไป พูดโดยรวมแล้ว Alpha Jet A ปี สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาที่ทรงพลังของเครื่องบินโจมตีเบาและฝึกที่ยังคงความคุ้มค่าที่สุดในตลาดโลก ภายนอกถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย ภายในเต็มไปด้วยเทคโนโลยีการบินและระบบอาวุธที่พร้อมรบ สมรรถนะได้รับการยกระดับทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและระยะทางการบินรวมถึงราคาที่เข้าถึงได้มากกว่าคู่แข่งหลายรุ่น นี่คือรีวิวฉบับเต็มของเราเกี่ยวกับเครื่องบิน สองพันยี่สิบหก Alpha Jet A สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเครื่องบินรบหรือกำลังติดตามการอัปเกรดฝูงบินทหารยุคใหม่ รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุด ขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AH AutoGarage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ